มาตัดสินกันเลยแล้วกันนะมา Fast Laser Gun ผมสามารถสุ่ม Registeel ได้ภายในครั้งเดียว ถึงแม้ว่าผมจะมีอยู่แล้วก็เถอะนะ แต่มาในครั้งเดียวแบบนี้หมายความว่าเขาอยากให้ผมรีวิวตัวเขาให้ทุกคนได้ดู จริงใช่ไหมล่ะ สไตล์ก็เคยมานะโอเคไปทำการเริ่มเลยเนาะ Registeel ของผมตอนนี้คือพลัง 37,000เนาะก็ถือว่าน้อยอยู่โอเคมาขึ้นเป็น5ดาวเลย จัดเลย โอเคเพิ่ม HP มา 6% เนาะแล้วก็ skill นี่ก็คือว่าโอเคเนาะ full ละ มาอันนี้อีกนิดนึงแล้วกัน เวลซัก60โอเคดีเลยนะ โอเคเอาไปเลย
แต่ skill เรามีเยอะแยะมาก
โอเคพลัง 40,000 ยืมของไลโคมาเลยอะไรโคขออยู่ไหนนะแป๊บนึง <laughs> สายยืมฮะทุกคนสายยืมสายยืมแล้วก็เอาไปเลย โอเคที่เหลือก็ โอเคมาจัดไป หนึ่งการขอให้ได้สัก 50,000 พลังวันเนี้ย152,000โอ้โห อัพนาเอาเรื่องเลยเนี่ยโอเค skill ก็มีวันนี้เนาะ Metal Claw แล้วก็ Zap Laser Gun Fast Laser Gun แล้วก็ Iron Iron Absorb ใช่แล้วเป็น Iron Shield นั่นแหละเป็นแบบว่าการป้องกันพิเศษไง โอเคไปทำการรีวิวเลยเนาะโอเคไปถึงเวลาที่ต้องโชว์พลังที่แท้จริงให้ทุกคนดูเลยแล้ว Registeel มีบอส Registeel หรือเปล่า แบบว่าไม่เคยสู้นะ ไม่น่ามีทุกคนบอสดูเกียร์แล้วกันนะดูเกียร์เวล43โอเคสบายปะ โอเคมา auto Zap Laser Gun ไปก่อนนะทุกคน
วันนี้ก็ตีมาเลย
นี่เป็นไงพูด skill สูงด้วยก็เก่งอะนะมา Metal Claw ต่อเลยนะ พุ่งไปก็กดเล็บฟาดหนึ่งทีนะโอ้โหสร้าง damage รายเดียวเลย งานแรงใช่ไหมล่ะโอเคมาเลย Metal Claw โจมตีทีละ 50,000นะก็จะ damage พื้นฐานเนาะมา Zap Laser Gun ปังมาขึ้นเตา <laughs> โอ้โห100,000เลยเหรอนี่มันแรงเกินนะเนี่ยโอเคมา Zap Laser Gun ต่อ ป้างหนึ่งทีโอเคโจมตีรุ่นตัวหลังด้วยนะนี่ก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ยข้าวต่อนี่ไงล่ะโจมตีหนึ่งทีนะมาเลยกล้ามปูหนีบโอเคมิโลเลยนะโจมตีแล้วก็มี Iron Absorb ด้วยนะเป็นการเพิ่มเกราะเนาะแม้ว่าผมจะไม่รู้ความสามารถของ skill แต่ว่าผมก็พอเดาได้นะเพราะว่ามันเป็นธาตุเหล็กไงธาตุเหล็กมันต้องเพิ่มโล่อยู่แล้ว ธาตุเหล็กมันจะเพิ่มไฟไม่ได้ไม่น่าคาไป โอเคเรียบร้อยกดโอ้โหเหลือนิดเดียวทำไมเหลือไว้นั้นน่ะ ทำไมมาไม่ตายแซมเดอร์สกันไป นี่ไงล่ะ โอเคมาเลยลูเกียมาตัดสินกันเลยแล้วกันนะมา Fast Laser Gun ปัง โคตรเท่มาลูเกียแชมป์ตีมานะ โหในน้ำด้วย โคบินซะสูงเลยนั่นนะ โอ้โห สวยเกิน 5,000 โอ้โห 13,000โอ้โหเล่นเอาครึ่งหลอดเกือบครึ่งหลอดโอเคมาแล้วพัดด้วยกันปัง ไม่ตายเหรอไม่มีการฮิวด้วยในการเคลื่อนที่แต่ละครั้งก็คือจะฮิวนะของลูเกียอันนี้เรามารีวิวตัวอะไรกันแน่เนี่ยโอ้โหมาให้หน้าคาไป ปังหนึ่งโอ้โหศูนย์ damage แล้วทำไมมันเป็นศูนย์ damage อ่ะ เดี๋ยวเรามีอะไรผิดพลาด20,000 damage ดิ แสดงว่ามันน่าจะเป็นท่าสักอย่างนะของลูเกียเนี่ยนี่นะคาไป โอเคมาเลย โอเค10,000มาฟ้าเลยซื้อกันสีฉาเลยแล้วกัน ปัง 93,000จุกๆไปแล้วกันนะถ้า100,000นี่คือไม่รอดแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะมาถือว่าเป็นตัวที่ปั้นได้ถือว่าโอเคเลยนะแต่ว่าใหญ่เนี่ยเขานิยมใช้เรจิตอินกัสกันเนาะเพราะว่ามันเพิ่มโล่ได้เยอะมากแล้วก็เป็นตัวแทงชั้นเลิศเลยนะเพราะว่า HP เริ่มต้นมา1,110เนาะเนี่ย HP เริ่มต้นของเรจิตอินกัสคือ80เนาะแต่ว่า ก็นะมันเนี่ยเห็นไหมเรจิต3เรจิคือมันจะน้อยกว่าเรจิตอินกัสเนาะโอเคเนาะประมาณนี้ฮะ งั้นนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปเนาะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ